11 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีทรงเปิดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ครั้งที่ 24 หัวข้อ Smart Medical Science Smart Life ใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดด้วยวิทยาศาสตร์การแพทย์ และพระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้มีผลงานดีเยี่ยมด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ส่งเสริมงานด้านสาธารณสุข เช่นประเภทการวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ ผู้ชนะเลิศคือรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยชาญโพธิรัตน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จากผลงานเรื่องการศึกษาวิจัยเรื่องโรคปอดอุดตันเรื้อรังแบบบูรณาการในประเทศไทย ประเภทหนังสือและตำราทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ และประเภทการพัฒนาคุณภาพการบริการทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ การประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์นี้ กรมวิทยาศาสตร์และมูลนิธิกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จัดต่อเนื่องทุกปี เพื่อนักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุข ได้เผยแพร่ผลงานวิจัยแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ให้สามารถนำไปใช้อย่างกว้างขวางในการพัฒนางาน ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้าในระดับสากล ตลอดวันนี้ที่ศาลาสหไทย